เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่ หกสิบเอ็ด คนทั้งหมดกล่าวลาท่านอาจารย์คัง แล้วไปยังสถานที่หนึ่ง อันเป็นที่อยู่ของชี ซึ่งไม่ไกลกันนัก บัดนี้ฮูหยินเอกแห่งจวนโหพำนักอยู่ที่นี่ ในฐานะแม่ชี โกนผมสวมชุดขาวถือศีลอย่างเคร่งครัด หลายปีมานี้พวกเขาพบนางหลายครั้ง ทุกครั้งจงเหมยจีจะสงบขึ้น เรียบง่ายขึ้น จนแม้แต่ท่านโหก็รู้สึกได้ว่าภรรยาของตนได้เป็นผู้ทรงศีลไปแล้ว จงเหมยจีรู้ว่าคนสกุลกู่จะมาหา นางยืนกวาดลานวัดรออยู่ก่อนแล้ว พอพวกเขาเข้ามา นางก็วางไม้กวาดก่อนนำทางไปยังศาลาด้านนอกเพื่อสนทนากัน เด็กๆทั้งสามถูกฝึกให้เรียกนางว่าท่านย่า เพราะนี่คืออดีตภรรยาของท่านปู่ ควรนับว่าเป็นท่านย่า ท่านย่า เสียงอ่อนนุ่มน่าฟังของกู่ลี่อิงนำมาก่อนตัว แม่ชียิ้ม เมื่อมองร่างเล็กนุ่มนิ่มของเด็กวัยสามขวบมายืนอยู่ตรงหน้า นางสัมผัสศีรษะทุยที่มัดแกละสองข้าง ด้วยความรู้สึกรักใคร่ นึกไม่ถึงเช่นกัน ว่าวันหนึ่งนางจะได้กลายเป็นย่าของเด็กถึงสามคน แม้พวกเขาไม่ใช่สายเลือด ก็ยังทำให้หัวใจอบอุ่น มาเยี่ยมเจ้า ท่านโหเอ่ยอย่างสุภาพ ขอบคุณเจ้าค่ะ เมื่อใจนางสงบลง ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย เรื่องที่ตนทำผิดต่อคนอื่น ไม่ว่าจะผิดโดยตั้งใจหรือผิดโดยละเลย ความตระหนักรู้จากพระธรรม นางเลิกโทษ เลิกโหยหาความรักจากภายนอกแล้ว ความรักที่คนอื่นมีนั้น หากเขาไม่ให้ก็คือปกติธรรมดาของโลก หากเขามอบให้มาคือความกรุณาของเขา นางจึงขอบคุณท่านโหอยู่เสมอ พวกเราจะไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนกันเจ้าค่ะ ก็ดีนะ นางรับคำของเด็กหญิง จงเหมยจีเงยหน้า และพบว่าใบหน้าของท่านโหดูอิ่มเอิบ ด้วยรัศมีแห่งความสุข มากกว่าตอนที่นางยังอยู่ในจวนนั้น บางทีนี่อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ทุกคนมีโชคชะตาของตัวเอง ท่านดูมีความสุข นางหันไปถามอดีตสามี ท่านโหยิ้มขณะตอบด้วยความจริงใจ ตามอัตภาพนั่นแหละ ดีแล้ว รักษาสิ่งที่มีตอนนี้เอาไว้ สำหรับคนวัยอย่างพวกเรา ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตแล้ว เมื่อออกเดินทางต่อกว่าจะถึงที่หมายก็เกือบเย็นแล้ว บ่าวรับใช้ที่ถูกส่งมาล่วงหน้าทำความสะอาดที่พักและลานกว้างเรียบร้อยแล้ว อาหารเย็นก็พร้อมเช่นกัน แม้จะเหนื่อยและง่วง แต่กู่จิ้นไห่กับกู่ลี่อิงก็ตื่นตัวเสมอ สำหรับเรื่องอาหาร เด็กๆวิ่งไปนั่งประจำโต๊ะก่อนใคร ส่วนหวังลี่ถิงรับบุตรชายคนเล็กมาจากบิดาสามี นางต้องป้อนนมแล้วพาเขาเข้านอนก่อน พอบุตรชายคนเล็กหลับ บุตรชายคนโตและบุตรสาวคนรอง ก็กินอาหารเสร็จและแยกย้ายกันไปอาบน้ำเข้านอนแล้ว โต๊ะอาหารมีส่วนที่จัดแยกไว้ให้นางโดยเฉพาะ พ่อครัวอุ่นให้ใหม่อีกครั้ง คืนนั้นนางนอนหลับไปอย่างรวดเร็ว เพราะเหนื่อยจากการเดินทาง กู่จิ้นอันกอดภรรยาเอาไว้จนรุ่งสางถึงปลุกให้ตื่น เป็นการตื่นที่เร็วกว่าปกติ แต่หวังลี่ถิงไม่ได้อิดออด จนกระทั่งถูกสามีจับเปลี่ยนเสื้อผ้า ลากออกมาจากบ้านพัก ต้องรีบ ก่อนลูกๆจะตื่น ไปไหนหรือเจ้าคะ คนจูงไม่ได้พูดอะไร เขาสั่งแม่นมที่ตามมา ให้ดูแลพวกคุณหนูคุณชายให้ดี ส่วนตัวเองพาภรรยาออกไปที่ลานด้านนอก พระอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า แสงสีทองเรืองรอง มีม้าตัวหนึ่งที่บ่าวรับใช้จูงมารอ กู่จิ้นอันขึ้นไปนั่งก่อน แล้วจึงก้มตัวลงมาจับมือภรรยา แล้วยกตัวนางขึ้นนั่งที่ด้านหน้า เขาโอบนางไว้แล้วกระซิบที่ข้างหู จำได้หรือไม่ ข้าเคยสัญญาจะพาเจ้าขี่ม้า ให้เจ้าสัมผัสความรู้สึกที่ว่าสามารถพุ่งผ่านทุกอย่างไปได้เป็นอย่างไร เสียงกระซิบทำให้นางค่อยระลึกได้ สัญญานั้นนานหลายปี ทว่าเพราะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย อีกทั้งตั้งแต่มีลูก นางก็วุ่นวายกับการเลี้ยงลูกลิงสามตัว แทบไม่ได้ขยับไปไหน คิดไม่ถึงว่าสามีจะยังจดจำสัญญานี้ได้ และหาทางทำให้มันเป็นจริง จำได้แล้วเจ้าค่ะ ดี ข้าจะพาเจ้าไปดูโลกที่ข้าเห็น ม้าเหยาะย่างออกไป แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็ว เช่นเดียวกับแสงสีทองที่สาดไหลไปทั่วผืนป่า สายลมปะทะร่างกายและใบหน้า โลกที่ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว ร่างกายที่คล้ายกำลังโบยบินอย่างอิสระ ในที่สุดเมื่อความเร็วของม้าเร็วพอและคงที่ หวังลี่ถิงจึงเข้าใจโลกที่สามีได้เห็นเป็นอย่างไร ความเร็วที่พุ่งผ่านไปข้างหน้า ไม่มีอะไรกั้นพวกเขาได้ เราจะผ่านทุกอย่างไป ราวกับข้างหลังถูกทิ้งไว้ โลกแห่งอิสระ กูจิ้นอันพานางไปหยุดอยู่บนเนินเขาแห่งหนึ่ง ท้องฟ้ากว้างไร้เมฆบดบัง นางมองเห็นทิวทัศน์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึก ราวกับว่าภาพตรงหน้าเป็นความฝัน กระทั่งรับรู้ได้ถึงอ้อมแขนอบอุ่นของสามีที่อยู่ด้านหลัง จึงเอนศีรษะอิงกับอกแกร่ง ดีหรือไม่ ดีมากเจ้าค่ะ ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมท่านพี่ถึงชอบขี่ม้า เอาไว้คราวหน้า ข้าจะแอบลูกๆพาเจ้าออกมาอีก พฤติกรรมนี้ต้องหลบซ่อน มิเช่นนั้นเจ้าลูกลิงทั้งหลายจะไม่มีวันยอม ให้ออกมาเที่ยวโดยไม่พาพวกเขามาด้วย หวังลี่ถิงหัวเราะอย่างอารมณ์ดี กลับไปตอนนี้คงตื่นกันแล้ว จิ้นไห่คงรอต่อว่าท่านอยู่ ค่อยง้อเขาทีหลัง กู่จิ้นอันตอบอย่างไม่ใส่ใจ พางโอบแขนรอบเอวบ้าง เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันสองคนน้อยลงไปทุกที เขาจึงหวงแหนช่วงเวลาแบบนี้ที่สุด แม้แต่ทหารก็ไม่ให้ติดตามมา บนเนินเขาแห่งนี้คือโลกของคนสองคน ท้องฟ้ากว้าง ทิวทัศน์สุดสายตา เหมือนโลกที่เป็นของพวกเขาเท่านั้น ไม่รู้ข้าเคยบอกหรือไม่ ว่าข้าโชคดีแค่ไหน ที่ได้แต่งงานกับเจ้า ดีใจแค่ไหน ที่ได้เจ้าเป็นยอดภรรยาของข้า กู่จิ้นอันไม่เคยกล่าวคำว่ารักลึกซึ้ง เท่าว่าความรู้สึกที่เขามี ประทับแนบแน่นในทุกจูบทุกสัมผัส เขารักนางอย่างไร หวังลี่ถิงรู้ดีที่สุด โดยไม่ต้องให้ใครมาบอก นางเงยหน้าเป็นฝ่ายจูบเขาเสียเอง เพื่อบอกให้เขารู้เช่นกัน ว่านางรักเขามากแค่ไหน รักจนสุดเท่าที่หัวใจพึงรู้สึกได้ กวนหยูถิงนั่งกินขนม ซึ่งเพิ่งคิดค้นขึ้นใหม่อยู่ที่ร้าน อะไรก็ตามจะต้องผ่านลิ้นของนางก่อน นั่นเป็นกฎที่สกุลฉูตั้งเอาไว้ ฮูหยินจะเป็นผู้บอกว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ดังนั้นรูปร่างของนางในเวลานี้จึงไม่ใช่สาวน้อยที่บอบบางอีกต่อไป แต่เป็นฮูหยินเจ้าเนื้อที่อวบอิ่ม ถึงอย่างนั้นนางก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ใครใช้ให้นางมีความสุขกับการกินล่ะ ท่านแม่ เสียงนุ่มนิ่มของบุตรชาย ซึ่งมีรูปร่างกลมวิ่งถลาเข้ามากอดขานางเอาไว้ สิ่งเดียวที่ทำให้นางละมือจากขนมได้ ก็คือบุตรชายคนนี้ นางย่อตัวลงเชยคางบุตรชายขึ้น ถามอย่างรักใคร่ ใครทำอะไรเจ้าอีก ฉูเฟิงหวงอมลมจนแก้มปอง มารดาก็ชอบเอานิ้วจิ้มแก้มของเขา ท่านพ่อดุที่ข้าออกไปเล่นกับท่านพี่ลี่อิง แต่นี่มันเทศกาลโคมไฟเลยนะขอรับ เทศกาลโคมไฟเลยนะท่านแม่ ข้าจะไม่ออกไปได้อย่างไร พี่จิ้นไห่ก็ไป ขนาดจิ้นอุ๋ยยังไปด้วยกันเลย เสียงฟ้องยังไม่ทันจบ ร่างหนึ่งก็ก้าวเข้ามาในห้อง ฉูเฟิงเจ้ามองบุตรชายวัยเจ็ดขวบ ด้วยสายตาเอือมระอา เด็กคนนี้ไม่รู้ว่าเหมือนใคร วันๆเอาแต่เที่ยวเล่น หากไม่มีใครคอยควบคุม เขาจะไม่ยอมท่องตำรา แม้คนอื่นจะชมว่าฉูเฟิงหวงฉลาดอย่างไร เขาก็ยังมองว่าบุตรชายค่อนข้างเอาแต่ใจอยู่ดีทว่าพอเหลือบมองภรรยาที่นั่งเอาใจบุตรชายก็พอเข้าใจ อย่าตามใจเขาเลย ครั้งนี้เขาหนีเรียน แล้วก็ไม่ยอมทำการบ้าน ฉูเฟิงเจ้าบอกภรรยาอย่างใจเย็น เขาแค่เจ็ดขวบ กวนหยูถิงออกปากทว่านางก็ไม่ใช่มารดาที่ไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี แต่เจ้าก็ไม่ควรหนีเรียน คราวก่อนสัญญากับแม่แล้วไม่ใช่หรือ ว่าจะตั้งใจเรียนให้มากขึ้น ตอนนี้แม้แต่จิ้นอุ๋ยก็คงอ่านตำราได้มากกว่าเจ้าแล้ว ทั้งที่เขาอายุน้อยกว่าเจ้าเกือบปี เจ้าอ้วนน้อยกัดปาก เห็นทีคราวนี้แม้แต่มารดาก็ไม่ยอมเข้าข้างเขาอีก บิดาก็คงไม่ยอมแน่นอนแล้ว แต่จะไปหาท่านทวดก็คงไม่ได้ บิดาต้องตีเขาแน่ ถ้าเขาเอาแต่ฟ้องท่านทวดอยู่เสมอ ใบหน้าที่อับจนหนทางดูน่าสงสาร เสียจนมารดาต้องเงยหน้าขึ้นแล้วต่อรองกับสามี เฟิงเจ้า เอาเช่นนี้ดีหรือไม่ ให้เขาทำการบ้านให้เสร็จ ถ้าเสร็จก่อนเวลา ก็ให้เขาไปเที่ยวได้ กลับมาแล้วเพิ่มเวลาเรียนของเขาอีกหนึ่งวัน ชดเชยวันที่เขาหนีไป ดีหรือไม่ ข้อต่อรองนี้ดีต่อหลายฝ่าย นางลุกขึ้นไปกอดแขนของสามีเอาไว้ มองด้วยสายตาออดอ้อน เทศกาลโคมไฟมีแค่ปีละครั้ง พลาดครั้งนี้เขาต้องรอไปอีกปีเชียวนะ ใครก็รู้ว่าฉูเฟิงเจ้าไม่ชอบต่อสู้กับภรรยา ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจก่อนสั่งบุตรชาย ไปทำการบ้าน ไม่เสร็จไม่ต้องไปเที่ยว แม้ฉูเฟิงหวงไม่ชอบทำการบ้าน แต่เขาก็รู้ดีว่าหากไม่ทำ เขาจะไม่สามารถออกไปเที่ยวเล่นได้ ดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งกลับไปที่ห้องของตัวเอง และเริ่มทำการบ้านทันที กวนหยูถิงมองบุตรชายแล้วถอนหายใจ นางกับฉูเฟิงเจ้ามีบุตรชายเพียงคนเดียว ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีเพิ่ม แต่ฉูเฟิงเจ้าจดจำวันที่นางคลอดบุตรชายได้ดี เขาตัวอ้วนตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เพราะเลี้ยงดูดีเกินไป การคลอดจึงลำบากมาก แม้แต่หมอหลวงก็บอกว่านางในตอนนั้นอยู่ระหว่างเส้นแบ่งของความเป็นกับความตาย หลังจากคลอดบุตรชายคนนี้ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีลูกอีก เลี้ยงคนเดียวให้มันดีก็พอ ข้าเองก็เป็นลูกคนเดียว ฉูเฟิงหวงจึงได้รับการเอาอกเอาใจจากทั้งสกุลฉูและสกุลกวน โชคดีที่บิดาเข้มงวดกับเขา ไม่เช่นนั้นนางคงจะได้เลี้ยงเด็กเกเรคนหนึ่งขึ้นมาแน่ และความเอาแต่ใจนี้เองที่ทำให้ฉูเฟิงเจ้าตัดสินใจว่าเมื่อเขาโตพอจะต้องถูกส่งเข้าค่ายฝึกทหารของกู่จิ้นอัน เขายังเด็กมากนะ นางเคยคัดค้าน จิ้นไห่ไม่เด็กหรือ เขาตามจิ้นอันเข้าค่ายฝึกตั้งแต่สามขวบด้วยซ้ำ แม้แต่จิ้นหวีก็เริ่มติดตามจิ้นอันบ้างแล้วเหมือนกัน สองครอบครัวสนิทสนมกันมาก ลูกๆสี่คนถูกเลี้ยงให้เติบโตมาด้วยกัน กู่จิ้นไห่เป็นพี่ชายคนโต อายุได้สิบขวบ แข็งแรงฉลาด ชื่นชอบการเป็นทหารตามรอยบิดาของเขา กู่ลี่อิงอายุแปดขวบ งดงามตั้งแต่ยังน้อย ฉลาดช่างพูด และมีฝีมือด้านการปักผ้าเหมือนมารดา ตามมาด้วยฉูเฟิงหวง อายุเจ็ดขวบ เขาฉลาดช่างพูด แต่ขี้เกียจและเจ้าเล่ห์ไปหน่อย ในขณะที่กู่จิ้นหวีอายุหกขวบ เป็นน้องคนสุดท้องที่สวยเหมือนเด็กหญิง ฉลาดและชอบการเรียนมากที่สุดในบรรดาเด็กทั้งสี่ เมื่อนึกถึงเด็กที่ฉลาดและมีมารยาทจากสกุลกู่แล้ว กวนหยูถิงก็ไม่อยากพูดอะไรอีก นางอยากให้บุตรชายติดตามเด็กบ้านสกุลกู่เช่นกัน บางทีส่งไปฝึกในค่ายทหาร อาจจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้าง เรื่องนี้จึงได้แต่ทำตามใจสามี เรื่องภายในบ้านนางยอมฟังเขาอยู่เสมอ ครั้นนึกว่าบุตรชายจะต้องไปอยู่ในค่ายทหาร จิตใจของกวนหยูถิงก็ห่อเหี่ยว นางดึงสามีมานั่ง กอดแขนเขาแน่น ฉูเฟิงเจ้าย่อมรู้จักภรรยาดี เมื่อนางทำแบบนี้ หมายความว่าต้องการร้องขออะไรบางอย่าง และเขาก็มักใจอ่อนต่อการออดอ้อนของนางเสมอนั่นแหละ นี่เฟิงเจ้า ต่อไปถ้าท่านให้เฟิงหวงไปฝึกในค่ายทหาร ข้าคงเหงาแย่ ข้าอยู่ทั้งคน เจ้าจะเหงาได้อย่างไร เขาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม แม้รูปร่างของนางจะไม่ได้ผอมบางเหมือนเมื่อก่อน แต่สำหรับเขาแล้ว รูปร่างแบบนี้ก็ทำให้กอดได้เต็มไม้เต็มมือดีไม่น้อย แก้มอิ่มน้ำให้สัมผัสนุ่มนิ่ม กลิ่นของแป้งและน้ำตาลที่ติดตามตัวนาง ก็ทำให้เขารู้สึกดียามเข้าใกล้ แม้จะไม่อยากมีลูกคนที่สอง แต่พวกเขาก็ใกล้ชิดกันไม่เคยขาด ท่านก็ส่วนท่านสิ เวลาท่านออกไปทำงาน ข้าก็อยู่คนเดียว เจ้าเคยอยู่คนเดียวที่ใด เดี๋ยวก็กลับไปสกุลกวน เดี๋ยวก็แวะไปเยี่ยมสกุลกู เขาบีบจมูกของภรรยา เจ้าน่ะเที่ยวเก่งเสียยิ่งกว่าลูกของเราเสียอีก ยังจะกล้าบอกว่าเหงาอีกหรือ ข้าออกไปเที่ยว เพราะว่าข้าเหงาต่างหาก เฟิงเจ้า เรามีลูกอีกคนเถอะนะ นางใช้สายตาและน้ำเสียงออดอ้อน ร่างกายของสามีก็ดูเหมือนจะแข็งขืนขึ้นมา หยูถิง ข้าไม่อยากกลับไปอยู่กับความกลัวเช่นนั้นอีก ไม่มีใครรู้ดีกว่าเขา ว่ายามนั้นน่าหวาดกลัวแค่ไหน กวนหยูถิงเจ็บท้องตั้งแต่ช่วงกลางวัน ทว่าจวนจะเข้าวันใหม่ นางก็ยังไม่สามารถคลอดทารกออกมาได้ เพราะว่าเด็กตัวใหญ่เกินไป ห่วงตี้พระราชทานหมอหลวงมามากมาย แต่ก็ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือนางได้ ยิ่งนานโอกาสเสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้น หนทางเดียวคือผ่าท้องภรรยาของเขาเพื่อรักษาเด็ก แต่แบบนั้นมารดาจะต้องเสียชีวิต ไม่มีทางรอดสอง และไม่มีทางรักษามารดาเอาไว้ได้ กวนอยู่ถิงที่อยู่ในห้องคลอด ไม่อนุญาตให้ใครทำอันตรายลูกของนาง นางกัดฟันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหวังลี่ถิงเดินทางมาพบนางด้วยตนเอง ฮูหยินสกุลกู่เข้าไปในห้องคลอด เอาผ้าปักชิ้นหนึ่งยัดใส่มือของลูกศิษย์ไว้ เพียงครึ่งชั่วยาม เด็กน้อยตัวอ้วนก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัย ความตายเดินเฉียดใกล้ภรรยาและลูกเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น นอกห้องคลอด ฉูเฟิงเจ้าทิ้งตัวลงกับพื้น ไม่มีแม้แต่แรงจะดีใจ ข้าเป็นคนคลอดยังไม่กลัวเท่าท่านเลย นางบ่นอุบ ต่อรองมาหลายปีเขาก็ไม่ยอมใจอ่อน คราวนี้เราก็พกผ้าปักของอาจารย์ เข้าไปในห้องคลอดแต่แรกดีหรือไม่ จะต้องไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าเจ้าเป็นอะไรขึ้นมา เคยคิดหรือไม่ว่าข้ากับเฟิงหวงจะอยู่อย่างไร เฟิงเจ้า ข้าสัญญาว่าครั้งนี้ไม่ว่าท่านหมอจะสั่งให้ข้าทำอะไร ข้าจะยอมทำตามทุกอย่าง จะสั่งให้งดของมันของหวาน ข้าจะทำตามทุกอย่างเลย นะ ข้าอยากมีลูกสาวที่น่ารักเหมือนลี่อิงสักคน แล้วถ้าเป็นลูกชายแบบเฟิงหวงเพิ่มขึ้นมาอีกคนล่ะ กวนหยูถิงถูกคำถามนี้รบกวนจิตใจไม่น้อย แม้นางจะรักเฟิงหวงมากแค่ไหน แต่พอนึกภาพว่ามีเฟิงหวงสองคนวิ่งก่อเรื่องอยู่รอบๆ ก็ชักจะปวดหัว นางรู้ดีว่านี่คือวิธีการชักจูงของสามี เขาฉลาดเกินไปที่จับจุดอ่อนของนางได้ แต่นางก็ยังกัดฟันตอบ ไม่ลองดูก็ไม่มีทางรู้หรอก การตั้งครรภ์ที่สองของกวนหยูถิงต้องได้รับการอนุญาตจากหมอหลวงอย่างน้อยสองคนขึ้นไป พวกเขากล่าวว่าร่างกายของนางตอนนี้แข็งแรงดีแล้ว อายุก็ยังอยู่ในช่วงที่สามารถตั้งครรภ์ได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งพวกเขาก็คิดว่าเมื่อนางผ่านการคลอดลูกคนแรกมาได้แล้ว คนที่สองจะง่ายกว่า ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวด แม้แต่หวังลี่ถิงเองก็สัญญาว่าจะปักผ้าพิเศษเพื่อช่วยให้คลอดง่าย ให้แก่ลูกศิษย์ของนาง การรบเร้าเจ็ดปีจึงประสบความสำเร็จ ท่ามกลางความรู้สึกไม่ยินยอมของฉูเฟิงเจา ใครจะคิดว่าหลังจากการปล่อยอย่างตั้งใจเพียงสามเดือน ต่อมากวนหยูถิงก็ตั้งครรภ์จริงๆ สกุลกวนกับสกุลฉูรวมตัวกันเพื่อดูแลนางมากขึ้น อาหารทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวด ฉูเฟิงหวงเรียบร้อยขึ้น ในช่วงนี้เขามักจะแวะมานั่งทำการบ้านในห้องของมารดาเป็นประจำ ข้าต้องเฝ้าท่านแม่และน้องเอาไว้ เด็กชายกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ข้าเป็นพี่ใหญ่ต้องดูแลน้อง ฉูเฟิงเจ้าขอให้กู่จิ้นไห่ปลูกฝังความคิดเช่นนี้ในหัวของบุตรชาย เพราะกลัวว่าฉูเฟิงหวงจะคิดว่าน้องในครรภ์ของมารดาจะมาแย่งความรัก กู่จิ้นไห่จึงพูดกับฉูเฟิงหวงเกี่ยวกับเรื่องนี้เสมอ เจ้าชอบจิ้นหวีหรือไม่ ข้าชอบเขาพี่จิ้นไห่ เขาเป็นเด็กดี ฉูเฟิงหวงตอบพี่จิ้นไห่ที่เขานับถือ กู่จิ้นหวีอายุน้อยกว่าเขา เด็กคนนั้นงดงามน่ามอง แก้มก็นุ่มนิ่ม ผิวเรียบเนียนยิ่งกว่าเด็กหญิงบางคนเสียอีก เขาชอบน้องชายจิ้นหวีมาก ต่อไปเมื่อมารดาของเจ้าคลอดน้องออกมา ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นชายหรือหญิง เขาจะรักเจ้ามาก และคอยตามเรียกเจ้าว่าพี่เฟิงหวง หรือพี่ใหญ่แบบที่จิ้นหวีเรียกเจ้า เขาพูดเพียงเท่านั้น เพื่อปล่อยให้จินตนาการของฉูเฟิงหวงได้ทำงานด้วยตัวเอง ฉูเฟิงหวงจินตนาการได้ดี เขานึกภาพว่ามีเด็กชายหรือเด็กหญิงที่ดูนุ่มนิ่มคอยวิ่งตามเขาไปไหนมาไหน และเรียกเขาว่าพี่ใหญ่ หน้าอกที่อวบด้วยเนื้อนมก็พองขึ้น แม้เขาจะชอบกู่จิ้นหวีมากขนาดไหน แต่เขาก็คือน้องชายของคนอื่น ไม่ดีกว่าหรือที่จะมีน้องเป็นของตัวเอง ด้วยคำบอกกล่าวไม่กี่คำของกู่จิ้นไห่สามารถขจัดปัญหาที่ฉูเฟิงเจ่าหวาดกลัวได้อย่างง่ายดาย ฉูเฟิงหวงจึงกระทำตัวเป็นผู้พิทักษ์ของน้องตั้งแต่ยังไม่ทันคลอดออกมา ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ